สวัสดีครับ ช่องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดต ในส่วนของ สระเกษตรนะครับ ที่ เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นนี่ สระเพิ่งขุด ใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ เราเอาในส่วนของต้นไม้เนี่ยมาลงไว้นะครับ ตอนนี้นะครับดูความเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านไปประมาณ เกือบจะ2 ปีนะครับ ปีกว่าๆแล้ว จากที่เป็นพื้นดิน แห้งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ มี ต้นไม้นะครับ ที่เราเอามาลงเนี่ย มันก็ขึ้น แล้วก็เริ่มเติบโต นะครับ เป็น พื้นที่สีเขียวอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้โหเรามาดูนิดนึงครับ นี่ครับ โดยรอบเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าฝนด้วยนะครับ พอเป็นหน้าฝนเนี่ย พวกต้นไม้พวกนี้มันก็จะ ค่อนข้างเขียวขจีเลยนะครับ ใบเขียวนะครับแล้วก็มี ยอด นะแตกยอดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสักนะครับ ต้นสักเนี่ย ค่อนข้างทนแล้งนะครับ ได้ดีเลยนะครับ ก็ เรามาปลูกไว้นะครับ แล้วก็จะมีพวก กล้วยนะครับ อันนี้ก็ ปลูกง่ายครับกล้วยครับเป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไผ่นะครับ โอ้โหนี่ขึ้นมาเป็นกอเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมไปซื้อพันธุ์มานะครับ แล้วก็มาปลูกตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ดินตรงนี้มันแห้งๆเลยครับ ตอนนี้ก็เป็น กอ เริ่มจะใหญ่แล้วนะครับ มีหลายลำแล้วนะครับ อันนี้เราเอาไว้สำหรับเป็น ร่มไม้นะครับ ตอนนั้นนะครับ ตั้งใจปลูกไว้เป็นร่มไม้ ขึ้นมา และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะปลูกพืชที่ ไว้กินนะครับ ไว้กินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกชะอมนะครับ <coughs> ในส่วนของบ่อเกษตรตรงนี้นะครับ ใช้พื้นที่ประมาณ1 ไร่นะครับ บ่อค่อนข้างใหญ่เลย อันนี้เนี่ยเขาสูบสระไปแล้วรอบนึงนะครับ เป็นสูบแล้วก็จับปลาไปแล้ว นะจะสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยมันยังไม่เต็มบ่อเท่าไหร่นะครับ น้ำยังไม่เต็มสระยังไม่เต็มบ่อเนาะ ก็น่าจะต้องรอช่วงของหน้าฝนปีนี้นะครับถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย นะครับ น้ำน่าจะเริ่มเต็มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับก็สิ่งที่เห็นชัดเจนเลย ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ เป็นกอใหญ่เลยนะครับได้ร่มแน่นอนนะตรงนี้ส่วนพวกต้นสักเนี่ย อันนี้ พวก พ่อพวกนานาเขาปลูกกันไว้นะครับอันนี้เป็นมะม่วงนะครับ โดยรอบสวน โดยรอบสระเนี่ย ก็จะปลูกพืชที่กินได้นะนี่ก็จะเป็นมะม่วงน่าจะเป็นน้ำดอกไม้นะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่แล้วอันนี้ไม่น่าจะตายแล้วนะครับน่าจะรอด 100% นะครับ แม่ ก็จะเป็นอีกสระหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นสระ ที่ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีหญ้ารกอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มา จัดการมันนะครับหญ้าพวกนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ริมขอบสระก็จะมี ตะไคร้นะครับที่ปลูกเป็นแนวเลยจริงๆถ้าตกแต่งดีๆ มันก็จะดูสวยนะครับแล้วก็จะมี ต้นมันด้วยนะครับ ต้นมันเป็นมันสำปะหลังนะครับ รอบๆนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะปลูกสิ่งที่ใช้กินอยู่แล้วนะครับเวลาช่วงหน้าทำนาเนี่ย หน้าเก็บเกี่ยวเนี่ยก็มะละกอพวกนี้ก็มาตำส้มตำได้นะครับ แล้วก็โอ้นี่ครับต้นสักต้นใหญ่แล้วครับตอนนี้ต้นค่อนข้างใหญ่แล้ว โอ้โหนี่ก็ได้ร่มไม้นะครับ อันนี้ก็ มะม่วงอีก <coughs> พันหนึ่ง โอ้ดูจาก อันนี้น่าจะเป็นน้ำดอกไม้เมื่อกี้น่าจะ เขียวเสวยหรือเปล่าครับที่ผ่านไปผมไม่แน่ใจนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น ไผ่อีกกอหนึ่งนะครับผมปลูกไว้2จุดจริงๆเอามา3ต้นนะครับแล้วก็มันตายไปต้นหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งก็ โอ้โห นี่นะครับ ส่วนกล้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ ได้มาจาก ภูเก็ตเลยนะครับ ก็เอามาปลูกไว้นะครับก็ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับออกลูกแล้วนะครับ เสียดายอันนี้คือปลูกไว้แบบบ้านๆเลยนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเลยไม่ได้มาแต่ง ใบแต่งอะไรให้มันนะครับมันก็จะรกๆนิดนึงเนาะ นะครับ ก็พอได้กินนะครับเราปลูกทิ้งไว้แล้วก็ได้กินแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นวิถี พื้นบ้านนะครับ มะนาว นู่นนะครับกล้วยตรงนี้หลายต้นเลยก็ออกมา2หวี2เครือนะ2เครือ ไกลๆใกล้ๆนะครับก็ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเนาะนะครับ โอ้ตรงนี้ พื้นที่สีเขียวตรงนี้ร่มมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป่าเนาะไม้ป่าซึ่ง ปลูกไว้สำหรับ ทำร่มนะครับมาเป็นร่มสำหรับนั่งพัก โอ้ตรงนี้ร่มเย็นเลยนะครับเนี่ยช่วงหน้า กลางวันมานอนอยู่ตรงนี้น่าจะ เย็นสบายดีนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงมั้งพวก สัตว์เลื้อยคลานนะครับไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านี้ค่อนข้างร่มนะครับดู โอ้ร่มไม้มากเลยครับ ผมพยายาม มองดูอยู่นะครับว่ามีงูเขียวอยู่หรือเปล่าเนี่ยเพราะมันเป็นพื้นที่สีเขียว อ่ะ ครับเดี๋ยวพาไปครับ ตรงนี้จะมีแต่ร่มไม้นะครับถ้าเป็นปกติหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะเอาเต็นท์มากางขึงไว้ข้างบนนะครับ ก็มีไม้ค้ำไว้อยู่นะครับ ก็ รีวิวให้ทุกท่านได้ดูกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี้ก็จะเป็นสระของกรมพัฒนาที่ดิน นะครับจำนวนประมาณ1 ไร่นะครับ จริงๆสระนี้เป็นสระเล็กนะครับที่มันต่อกันนะครับเป็นสระเดิม นี่นะครับก็ขุดเชื่อมต่อกันเลยนะครับ โอ้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ชื่นใจจริงๆครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ